ต่อเนื่องจาก EP ก่อนที่ได้คุยให้ฟังไปถึง การอ้างอิงฐานประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับ การไปเอาประวัติข้อมูลส่วนบุคคลจาก Recruitment Website หรือว่า เว็บไซต์รับสมัครงานเช่น Job BKK Job Thai Job DB Job Top Gun Job อะไรทั้งหลายก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก็ได้คุยให้ฟังในประเด็นที่สำคัญก็คือ เราเองในฐานะผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามมาตรา 25 ของกฎหมาย ซึ่ง มันจะต้อง เรียกว่าแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็คือ บุคคลที่เราคือไปเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเขามาใช้ในการสรรหาว่าจ้างของเราเนี่ยนะฮะ โดยไม่ชักช้านะ คำว่าไม่ชักช้านี่ก็คือภายใน 30 วันนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องได้รับความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นด้วยนะครับ แนะนำให้ไปย้อนดูใน EP ก่อนหน้าสักนิดหนึ่งคราวนี้เราจะมาว่ากันต่อถึงเคส เรียกว่าเป็นกรณีศึกษากรณีตัวอย่างขององค์กรชั้นนำแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขออุบชื่อไม่บอกกันแล้วกัน เป็นเคสของการอ้างอิงฐานประมวลผลข้อมูลสำหรับการใช้ประวัติส่วนตัวของผู้สมัครงาน ซึ่งเขาก็จะมีระบุไว้ในสิ่งที่เรียกว่านโยบายความเป็นส่วนตัวที่แปะไว้ในหน้าเว็บไซต์ขององค์กรนะครับ ซึ่งเราหยิบมาเป็นกรณีศึกษาแล้วจะได้มาสรุปบทเรียนกันนะครับ เคสมันมีอยู่ว่าองค์กรเนี่ยเขาจะต้องรวบรวมข้อมูลประวัติผู้สมัครงานที่สมัครเข้ามาในระบบการรับสมัครงานขององค์กรหรือมาสมัครด้วยตนเองที่องค์กร ซึ่งก็จะเอาข้อมูลมาใช้สำหรับการสรรหาและคัดเลือกต่อไปนะฮะ ซึ่งเริ่มต้นก็องค์กรก็จะกำหนดวัตถุประสงค์ของการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลไว้ว่า เพื่อใช้สำหรับการรับสมัครงาน การคัดเลือกผู้สมัครงาน การสัมภาษณ์และดำเนินการอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการรับสมัครงาน คำว่าดำเนินการอื่นใดเนี่ยมันพอคาดหมายได้ครับ ว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสัมภาษณ์การตัดสินใจคัดเลือก การทำสัญญาว่าจ้างอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ การกำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยมันควรจะต้องครอบคลุมพอสมควรนะ แต่อย่าเป็นลักษณะว่า เป็นแบบกว้างๆนะ มันก็จะไม่เจาะจง มันจะไม่แฟร์สำหรับคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ นั่นคือหลักการสำคัญอันหนึ่งที่จะต้องคิด วัตถุประสงค์แบบนี้ครับนำมาซึ่งการกำหนดฐานอ้างอิงสำหรับการประมวล ผลข้อมูลในหลายๆ ลักษณะ เอาลักษณะที่ต้องใช้ความยินยอมเรียกว่าใช้ consent ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ฐานความยินยอมเนี่ยในกรณีศึกษาจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ คือเป็นการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อใช้สำหรับการตัดสินใจของบริษัทเอง เขาเรียกว่าการทำ own initiative นะครับสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่นที่เป็นเว็บไซต์การรับสมัครงานจำได้ไหมครับ ผมคุยฟังไปว่า ถ้าเราไปเอาข้อมูล เรซูเม่ของผู้สมัครงานเนี่ยจากเว็บไซต์ภายนอก เรียกว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเป็นการที่เราจะต้องแจ้งก็ขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรา 25 นั่นเองนะครับ กรณีแบบนี้องค์กรชั้นนำเขาระบุไว้ว่า เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่น โดยผู้ที่คาดว่าจะเป็นบุคลากร ซึ่งหมายถึงผู้สมัครงานนั่นเองนะครับ ยังไม่ได้แสดงเจตนาที่ประสงค์จะสมัครงาน คือยังไม่ได้ Open Job Opportunity กับองค์กรนั่นเองนะครับ อ่ะนี่เป็นประเด็นสำคัญอันหนึ่งนะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาประมวลให้ฟังครับว่าเราได้เรียนรู้จากเคสนี้เรื่องอะไรบ้างตอนท้ายนะฮะ ฐานความยินยอมอีกอันหนึ่งก็คือ การขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นบุคคลในครอบครัว ซึ่งเรากำหนดให้ผู้สมัครงานเขาอ้างอิงไว้ หรือผู้สมัครงานเขาอ้างอิงไว้ในเรซูเม่ของเขานั่นแหละ รวมทั้งบุคคลอ้างอิงที่ผู้สมัครงานเขาอ้างอิงไว้ด้วยเช่นเดียวกันในเรซูเม่ของเขานะ โดยเราเนี่ยจะทำการขอความยินยอมกับสมาชิกครอบครัว หรือบุคคลอ้างอิงโดยตรง นี่เป็นการใช้ฐานความยินยอมนะครับสำหรับการอ้างอิงฐานประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล กรณีที่ไม่ต้องขอความยินยอมจากผู้สมัครงานเนี่ย กรณีศึกษาเนี่ยเขามีอยู่ 2 ฐานนะฮะฐานแรกเรียกว่าฐานสัญญา ฐานสัญญาเนี่ยก็ใช้ในกรณีที่องค์กรทำการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล อย่าลืมนะครับคำว่าการประมวลผลข้อมูลเนี่ยมันหมายถึงการจัดเก็บรวบรวมใช้แล้วก็เปิดเผย หมายความถึงกิจกรรมต่างๆ ไม่ใช่แค่เอามาทำอะไรต่างๆ ให้เกิดผลอะไรบางอย่างออกไปเท่านั้นนะ การใช้ฐานประมวลผลข้อมูลอันเนี้ยใช้สำหรับการพิจารณาคำขอของผู้สมัครงาน ซึ่งก็เป็นกรณีที่ผู้สมัครงานเนี่ยได้แสดงเจตนาเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกของบริษัทต่อไปสำคัญมากเลยนะครับ ผู้สมัครงานได้แสดงเจตนาเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกของบริษัทต่อไป ก็แปลว่าผู้สมัครงานเนี่ยมาสมัครงานกับเราที่องค์กร หรือส่งใบสมัครงานเข้ามาให้กับเราตามประกาศรับสมัครงานที่เราบอกไปนะครับ แน่นอนครับจำได้ไหมฮะผมบอกไว้ว่า เวลาที่เราลงประกาศรับสมัครงานไว้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องบอกไว้ก็คือเรื่องของการขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล เรียกว่าแจ้งให้ทราบเลยนะครับ หรือจะแนบ privacy notice ไป หรือจะแนบ privacy policy ในส่วนของ HR ที่พูดถึงเรื่องของการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลสำหรับการรับสมัคร แล้วก็การคัดเลือกบุคลากรไว้ด้วยก็ได้นะครับ ฐานที่ 2 คือฐานประโยชน์อันชอบธรรมหรือ legitimate interest นะครับ องค์กรใช้ฐานประมวลผลข้อมูลอันเนี้ยกับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานหลังจากที่ได้รับประวัติเข้ามาแล้ว ใช้เพื่อการสกรีนประวัติ การเปรียบเทียบประวัติกับผู้สมัครงานรายอื่น รวมทั้งการนัดหมายสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์เบื้องต้น หรือแม้แต่การใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานใด ๆ ภายหลังจากการรับสมัครงานเข้ามา พูดง่ายๆก็คือ ใช้ข้อมูลของผู้สมัครงานหลังจากที่ได้รับสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กร ก็ใช้ฐานอ้างอิงอันนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่สำคัญคือได้บทเรียนในเรื่องใดกับกรณีศึกษาที่ยกมาบ้างครับ มาลองสรุปกันดูนะฮะ เรื่องแรกการใช้ความยินยอมจากผู้สมัครงานเป็นพื้นฐานครับแต่ความยินยอมจะยุ่งยากตรงที่การจัดเก็บการขอความยินยอมแล้วก็การต้องให้สิทธิ์ กับผู้สมัครงานในการขอถอนความยินยอมด้วยเมื่อไหร่ก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาตามที่กฎหมายรับรองไว้1ใน8สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโอเคไหมครับ อันที่2เนี่ย หากไปดูประวัติข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นเรซูเม่ของผู้สมัครงานนะกับเว็บไซต์รับสมัครงานที่เรียกว่า recruitment website เนี่ยเช่นที่ว่าไปในตอนก่อนหน้าถือว่าเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะตามกฎหมาย PDPA มาตรา 25 เนี่ยต้องแจ้งและขอความยินยอมนะผมว่าไปแล้วใน EP ก่อนหน้านะฮะ อันที่ 3 ครับ การพิจารณาว่าจะใช้ฐานใดในการอ้างอิงประมวลผลข้อมูลเนี่ย ก็ดูว่าได้ใบสมัครงานหรือประวัติส่วนบุคคลของผู้สมัครงานมาในช่องทางใดครับ ถ้าเขาสมัครงานเข้ามาเองส่งอีเมลเข้ามา walk in เข้ามาสมัครงานเนี่ยผู้สมัครงานในฐานะที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้แสดงเจตนาเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกบุคลากรขององค์กรและเรียกว่านิติกรรมตามกฎหมายเนาะก็เกิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องขอความยินยอมครับใช้ฐานสัญญาอ้างอิงได้เลยโอเคไหมครับ เรื่องถัดไปการตรวจสอบผู้สมัครงานจากบุคคลในครอบครัวและจากบุคคลอ้างอิงหรือ reference person เนี่ย จะต้องใช้ฐานความยินยอมเป็นตัวตั้งนะครับ เพราะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่น แหล่งอื่นก็คือแหล่งที่ผู้สมัครงานก็อ้างอิงมานั่นแหละ ไม่ได้ หาข้อมูลมาเองซะหน่อยถูกต้องไหมครับ ในกรณีนี้ อาจจะง่ายกว่านะครับหากเราจะให้ผู้สมัครงานเนี่ยไปขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลจากบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลอ้างอิงที่ผู้สมัครงานระบุมาไว้นะครับแต่ในกรณีศึกษาขององค์กรเนี่ยเขาใช้วิธีการ ขอความยินยอมโดยตรงซึ่งเป็นวิธีการที่เซฟที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเกิดปัญหา เช่นอันนี้นึกถึงกรณีที่ extreme มากเลยนะครับบุคคลอ้างอิงไม่รู้เรื่องบุคคลอ้างอิงว่าเอ้ยเขาใช้ชื่อนามสกุลผมเบอร์โทรให้คุณโดยที่ผมไม่ยินยอมอ่ะมันไม่ได้นะแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาไหมนี่น่าคิดนะครับ สรุปประเด็นต่อมาก็คือ ในการจัดการงานตามวัตถุประสงค์หนึ่งใดเนี่ยอย่างวัตถุประสงค์ที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเราต้อง list กิจกรรมที่จะทำและฐานอ้างอิงสำหรับการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลไว้ให้ครบถ้วนตามลักษณะของกิจกรรมนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์หนึ่งใดเนี่ยอาจจะมีหลายฐานประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเอง และอย่าลืมครับต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลผู้สมัครงาน reference person บุคคลในครอบครัวที่เขาอ้างอิงไว้เนี่ยต้องแจ้งให้ทราบตามมาตรา 23 บอกไว้แล้วนะครับในตอนก่อนหน้าว่าเราจะต้องแจ้งเรื่องใดบ้างอันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ขององค์กรในฐานะที่เป็น Data Controller หรือผู้ควบคุมข้อมูลจะต้องทำไม่งั้นผิดกฎหมายโทษหนักครับ ในตอนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะนำเคสอื่นมาทยอยเล่าให้ฟังครับ อย่าลืมแอดไลน์เข้ากลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันตามลิงก์ที่ให้ไว้ ในท้ายของวิดีโอที่เผยแพร่ทาง YouTube นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังอย่าลืมติดตามใน EP อื่นๆของ Practical PDPA กับทนายฝ้ายยิ่งพร อินทร์ศรีชื่นและผมชัชวาล อรวงศ์ศุภทัตครับ